สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซูโม่ หรือว่าไอ้หนุ่มซามูไร ลูกครึ่งญี่ปุ่นไทยนะครับ kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด นะครับ ปาติโท จัดว่าไวพี่น้องจัดว่าไว นี่แกะกล่องมาได้เกือบปี ครั้งแรกที่รีวิวทีมงาน โชคถาวรครับโชคถาวรจัดให้ ขุดโคกหนองนา นะครับ ขุดโคกหนองนาเป็นที่เจ้าของ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด หลังจาก เอ็กซ์ เอ็ม มาก็เป็นรุ่น สิบเอ็ด เลยครับ บั้นท้ายค่อนข้างใหญ่ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรสำหรับ bucket หรือว่าบุ้งกี ตรงนี้นี่ขุดเป็นวงกลมครับ เป็นรูปวงกลม มีความเร็วสูงแล้วก็ ความประหยัดในตัวอยู่แล้วครับสำหรับ kobelco หรือว่าโกเบนะครับเรียกบ้านๆดูไฟท้ายครับ ไฟกระพริบ ใบแท็ก เจ็ดสิบเซน นะครับ roller เจ็ดตัว carrier สองตัว เป็น แอล ซี แอล ซี ก็จะใหญ่ครับนะ หมายถึงว่าช่วงล่างจะยาว ถ้า ถ้าเป็นปัจจุบันก็มีร้อยสามนะครับร้อยสามก็มี carrier หนึ่งตัว roller หกตัว ไม่มีคำว่า แอล ซี ตัวนี้ก็ตีไปเลยครับน้ำหนัก สิบสี่ ตันนะครับ รถขุดขนาด สิบสี่ ตัน อีซูซุสี่สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ สี่ เจ เจ หนึ่ง เอ็กซ์ ครับ สี่ เจ เจ หนึ่ง เอ็กซ์ ปั๊มก็คาวาซากิ เค เจ็ด วี ครับ เค เจ็ด วี อ่า นิ่มมากครับ ปัจจุบันก็ดูแลโดยอาริยะ โดยร้อยสามนี่กำลัง ร้อยสามนี่ใช้เครื่องมิซูครับ แล้วก็ราคาก็ ค่าตัว ค่าตัวก็จะลดลงมาครับนะ ร้อยสี่เป็นร้อยสาม ค่าตัวก็ลองสอบถามได้ครับ ประกอบ เมืองไทยครับ บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กและสามแฉก รถขุด Kobelco นะครับตั้งแต่ Mark Eight มาจนถึง รุ่นสิบเอ็ดก็ถือว่า ค่อนข้างได้รับความนิยมครับ มีความเร็วสูง แล้วก็ประหยัด ส่วนการดาว นะครับดาวก็น่าจะ รถขุด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อง สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาตัวนี้น่าจะ สมัยที่ออกแรกๆหรือว่าเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยจะ อยู่ประมาณสามล้านต้นๆนะครับปัจจุบันไม่แน่ใจลองสอบถามอาริยะได้ครับ สี่ เจ เจ สี่ เจ เจ ก็จะใช้กัน สี่ เจ เจ เค เจ็ด วี <laughs> ตัวเดินไม่แน่ใจพี่น้อง เอ๊ะตัวเดินใช้ของอะไรนะ มันจะมีของคายาบ้าแล้วก็มี อืมมีหลายตัวเหมือนกันครับนะตัวเดิน คนขับนี่จัดเต็มก็ถือว่าเร็ว เจอดินอ่อนๆนี่เขาชอบอยู่แล้วครับ โอ้อาร์มเขายาวครับนะอาร์มกับบูมนี่ สุดอิหลี ขอขอบคุณทีมงานโชคถาวรครับนะ โชคถาวรครั้งแรกที่ผมรีวิว ก็น่าจะอยู่บ้านถาวรเนาะถาวร บุรีรัมย์ เอ้ยถาวรลานทราย นะครับ โอ้ขุดลึกประมาณสองเมตรครับแต่ว่าน้ำไม่ออกนะ น้ำยังไม่ออก จะขุดเป็นวงกลมครับ โอ้แกจัดเต็มนะครับจัดเต็ม โอ้ช่วงล่างยังเปรี้ยอยู่ นิ่งดีน้องนิ่งดี รถขุดก็ ถามว่าเหมาะไหมร้อยสี่ร้อยสาม ราคาสามล้านผ่อนเสร็จก็สามล้านกว่า ถ้าดาวสิบเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะประมาณสามแสนนิดๆครับ สามแสนถึงสี่แสน อัตราการผ่อนน่าจะอยู่ประมาณหกหมื่นนะพี่น้อง ล้านละสองหมื่น ถ้าเข้าไฟแนนซ์สามล้านก็คือหกหมื่น โอ้หกหมื่นก็วันละสองพันนะต้องหาให้ได้ แม่คนขับนี่สุดอิหลีครับ จัดเต็มจริงๆ ตรงนี้จะขุดเป็น ที่พักรถ แล้วก็ที่เช็คอิน มีร้านกาแฟมีร้านอาหาร โอ้ น่าจะโอเคครับนะ ใครที่ผ่านมา เส้นนางรองประโคนชัยจัดให้ โอ้ ดินอ่อนนี่มักหลาย บั้นท้ายจะใหญ่กว่ารุ่น เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ไม่ ใส่ฟันปีศาจมาด้วย เดี๋ยวจะสอบถามคนขับว่ากี่ชั่วโมงครับตอนนี้ จะเห็นได้ว่าเขาเอาเหล็ก เอาเหล็กเชื่อมนะครับ ข้างบนเก๋ง เพื่อไม่ให้ อ่าเข้าหมู่บ้านนะครับ เจอสายไฟแรงต่ำก็จะรูดไปเลย สายไฟไม่ขาด โอ้นิ่งดีครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรสำหรับบักเก็ต <laughs> เอ ดูแกขุดเหมือนจะ เนื้อที่เป็นสิบไร่นะครับ น่าจะต้องเอารถเพิ่มหรือเปล่า ดูนะครับดูดูเป็นวงพี่น้องนี่ครับตีเป็นโค้งเลย โค้งวงกลม ชั่วโมงนี้นี่เชื้อเพลิงค่อนข้างสูง ก็งานทอยดินอย่างนี้จัดเต็มนะครับ บุงกีแน่นเปรี้ยไม่มีเสียงครับ Kobelco นะครับ มีตั้งแต่รถเล็กจนรถใหญ่ๆ รถใหญ่ก็มี ปัจจุบันสองร้อยรุ่นสิบนะครับแต่ว่าหนึ่งร้อยสี่ในรุ่นสิบเอ็ด อ่าสองหนึ่งศูนย์ก็มีสองร้อยรุ่นสิบ สองร้อยสิบรุ่นสิบ แล้วก็สองร้อยรุ่นสิบ เอส เอ็ม ครับ เอส เอ็ม ก็ลดเฟอร์นิเจอร์มาเยอะเลย เพื่อ ทำราคาลงมาครับ รุ่นสิบเอ็ดนี่ใช้อิซูซุครับนะ ถ้าเป็นรุ่นแปดนี่ใช้มิตซูบิชิ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สรรหารถขุดทั่วทุกมุมโลกให้พี่น้องได้ชมกันครับ หรือว่าทุกค่ายนะครับค่ายไหนไม่เคยเจอเข้าไปดูได้ครับที่เพจ หรือว่า YouTube ก็จะมีหลากหลายนะครับ ก็ถ้าใครมีเงินก็ลองทำดูพี่น้องแต่ต้องคิดให้ดีน้องคิดให้ดีนะ ธุรกิจทุกอย่างหรือว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงสูงเหมือนกัน นะครับถ้าไม่ถนัดก็อย่าไปจัดมันนะพี่น้อง ชอบแบบไหนจัดไปอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ